สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อาร์เนอร์สล็อตชี้ลิเวอร์พูลชนะแมนยู สามศูนย์ ขาดบอลไปขี่ไซดวดก็จริงแต่ยังไม่พอใจเท่าไหร่ มีจุดบกพร่อง อาร์เนอร์สล็อตยอมรับว่าพอใจกับชัยชนะของลิเวอร์พูลที่มีต่อแมนยู สามศูนย์ แต่โดยภาพรวมแล้วยังไม่พอใจเท่าที่ควร อย่างไรก็ตามนะครับในการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมล่าสุดของอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลนั้นเขาบอกว่ายังไม่พอใจทั้งหมดแม้ลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะได้ก็ตาม ใช่นะผมก็พอใจแต่ไม่ได้พอใจไปเสียทั้งหมดเราพอใจมากๆกับผลการแข่งขันแบบนี้เราทำประตูสวยๆได้แต่ผมไม่คิดว่าเราดีพอที่จะ control เกมให้เหนือกว่าได้เพราะแมนยูคุกคามเราได้ตั้งหลายครั้ง เราชนะ สามศูนย์ ก็จริงแต่สกอร์ก็อาจจะต่างออกไปจากนี้ได้เช่นเดียวกัน ผมคิดว่าเป็นไปในแง่บวกมากๆแน่นอนว่าทุกคนมองเรื่องผลการแข่งขันแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือผู้เล่นหลายคนยังดูฟิตและพวกเขาก็มีความสามารถในแบบที่เราต้องการดังนั้นมันจึงเป็นเกมที่มีความเข้มข้นสูง หลายประตูที่ยอดเยี่ยมที่เราเห็นระหว่างทัวร์ครั้งนี้การสร้างเกมขึ้นมาที่ยอดเยี่ยมซึ่งผมก็เห็นว่าพวกเขาทำงานกันหนักมากเพื่อไม่ให้ทีมเสียประตูอย่างที่ผมพูดไปวันนี้ผมคิดว่าเราปล่อยให้แมนยูได้สร้างโอกาสทำประตูหลายครั้งยูไนเต็ดควรที่จะได้ผลสกอร์ที่ดีกว่าการแพ้ สามศูนย์ แต่ด้วยคุณภาพของเราเองที่ทำประตูได้ตอนที่มีโอกาสสำหรับเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะจะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์รับมือกับเซบียาในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะฮะโอ้โห สุดยอดบอสคนใหม่ของเรานะครับบอกยังไม่พอใจนะครับ อยากสิพอใจต้องถล่มคักกว่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องเอาให้มันขาดว่ามันขี่ใส่ลวดโลดครับมุนอีปีอุยปุยบัด เทนฮากเซ็งแมนยูโดนลิเวอร์พูลซัดสามตุงชมหงฟอร์มอย่างโหดยอมแล้วจ้าเอริกเทนฮากนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ออกมาเปิดใจหลังจบเกมที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลขาดลอยสามประตูต่อศูนย์ในศึกแดงเดือดที่สหรัฐเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติงลูกทีมว่าเสียประตูง่ายหลังแพ้กับหงแดงไปสามประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมชมคู่แข่งเล่นกันได้ดีมากๆประตูลิเวอร์พูลได้จากฟาเบล คาวาโย เคอร์ติส โจนและคอตตาสมิการ์ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะไปได้อย่างสวยงามด้วยฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน เอริกเทนฮากกล่าวว่ามันมีหลายความรู้สึกนะผมคิดว่าผมเห็นเรื่องดีๆอยู่บ้างแต่เราก็ไม่พอใจกับวิธีการเสียประตูซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีมากพวกเขาเล่นได้อย่างดุดันและมีทักษะในการทำประตูสูง พวกเขาทำได้ดีมากๆและประตูแรกก็สำคัญเสมอตอนนี้เราต้องพักฟื้นจากนั้นก็ไปเตรียมตัวสำหรับเกมถัดไปผมได้เรียนรู้อะไรมากมายกับทีมของผมตลอดการทัวร์ปรีซีซั่นในครั้งนี้นะฮะโอ้โห ยอมแล้วจ้า ลิเวอร์พูลภายใต้ยุคอาร์เนอร์สล็อตสัญญาณบวกจากปรีซีซั่นที่อเมริกา สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตสร้างผลงานน่าประทับใจในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาด้วยการชนะรวดทั้งสามเกมทำได้หกประตูเสียไปเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นแม้จะเป็นเพียงแค่การแข่งขันปรีซีซั่นที่ไม่ได้มีผลต่ออะไรและอันดับในลีกแต่ผลงานดังกล่าวก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่งสำหรับทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องรับช่วงต่อจากผู้จัดการทีมระดับตำนานอย่างเจอร์เก้นคล็อปแม้หลายคนอาจมองว่าปรีซีซั่นไม่ได้มีความสำคัญแต่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตแล้วช่วงเวลานี้ถือเป็นรากฐานสำคัญในการเตรียมทีมนอกจากจะเป็นการเรียกความฟิตของนักเตะแล้วยังเป็นการสร้างความมั่นใจและโมเมนตัมที่ดีให้กับทีมก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ซึ่งอาร์เนอร์สล็อตก็ได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาเข้าใจถึงความสำคัญนี้เป็นอย่างดี สิ่งที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตในช่วงปรีซีซั่นนี้ยังไม่ได้มีขุมกำลังที่สมบูรณ์แบบนักเตะตัวหลักหลายคนยังไม่สามารถลงสนามได้แต่ถึงกระนั้นทีมก็ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงระบบการเล่นและสไตล์การเล่นที่ชัดเจนซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกที่ทำให้แฟนบอลมีความหวังและตื่นเต้นกับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ลองจินตนาการดูว่าหากลิเวอร์พูลแพ้รวดในช่วงปรีซีซั่นนี้บรรยากาศภายในทีมความรู้สึกของแฟนบอลคงแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงแม้จะเป็นเพียงแค่ปรีซีซั่นแต่ผลการแข่งขันก็มีผลต่อขวัญและกำลังใจและความมั่นใจของทีมอย่างปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นผลงานในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาจึงไม่ควรถูกมองข้ามมันคือสัญญาณบวกที่แสดงเห็นถึงศักยภาพของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตและเป็นเครื่องยืนยันว่าทีมกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องและแม้จะต้องเผชิญความท้าทายมากมายในฤดูกาลใหม่แต่แฟนบอลสามารถเชื่อมั่นได้ว่าทีมรักของพวกเขากำลังอยู่ในมือของคนที่พร้อมที่จะนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จ ด่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่คอนเฟิร์มลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าคว้านักเตะใหม่ในสัปดาห์หน้า หลังจากเสร็จสิ้นการทัวร์ปรีซีซั่นในสหรัฐอเมริกาและผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตได้ประเมินศักยภาพของทีมอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมแล้วล่ะครับที่จะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้าสู่ทีม ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังด้านตลาดการซื้อขายนักเตะก็ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลมีแผนที่จะเริ่มดำเนินการเจรจาอย่างจริงจังกับนักเตะเป้าหมายภายในสัปดาห์หน้าซึ่งตอนนี้พวกเขามีนักเตะที่หมายตาเอาไว้ในใจอยู่แล้วอย่างไรก็ตามหนึ่งในดีลที่อาจจะไม่ง่ายนั่นก็คือการคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนปีกดาวรุ่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่ขายแม้ว่าตัวนักเตะเองจะแสดงความต้องการที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหากลิเวอร์พูลจะกลับมาเปิดโต๊ะเจรจาอีกครั้งในอนาคต แฟนๆหงส์แดงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าสัปดาห์หน้าจะมีข่าวดีเรื่องนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพหรือไม่และใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกที่จะได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ด่วนลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวมูริโอโชลาแบ็กซ้ายดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีจากอาร์เจนตินาหวังเป็นตัวแทนของแอนดี้โรเบอร์สันในอนาคต ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังจับตามองของฟอร์มการเล่นมูริโอโชลาแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากอาร์เจนตินาที่กำลังโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในโอลิมปิกเกมและได้ติดต่อไปยังสโมสรต้นสังกัดของเขาอย่างลานุสแล้วนะฮะ โชลาเป็นนักเตะสไตล์เกมรุกที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบมีหลายทีมชั้นนำให้ความสนใจเขาเช่นกันแม้ว่าแอนดี้โรเบอร์สันยังคงเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งนี้แต่โชแลก็อาจเข้ามาเสริมทีมและเตรียมตัวรับบทบาทนี้ในอนาคตหากโรเบอร์สันอายุมากขึ้นแล้วลานุสเองได้ตั้งค่าตัวโชแลเอาไว้ที่ประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าอยู่ในงบประมาณของลิเวอร์พูลโชแลลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาไป สี่ นัดในศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสในครั้งนี้และทำไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์นอกจากนี้ก็ยังลงเล่นให้กับลานุสไปแล้ว สามสิบหก เกมในทุกรายการ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังกำลังพิจารณาอนาคตของเจเดนแดนกองหน้าดาวรุ่งที่เวนรูนี่อยากจะได้ตัวไปร่วมทีมพีมัตอากายอาจจะยังอยู่ในทีมต่อไปเพื่อดูพัฒนาการภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตเจเดนแดนเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดที่คว้าแชมป์ลีกครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับหงส์แดงเขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไปหกเกมและยิงได้สองลูกโดยทั้งสองประตูนั้นมันเกิดขึ้นในเกมเอฟเอคัพที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าเขาจะลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีก็ตาม ฟาบิโอ คาวาโยทำกาซีเมโร่หน้าแหกอนาคตในลิเวอร์พูลของคาวาโยโคตรสดใส ฟาบิโอ คาวาโยดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลฟอร์มดีต่อเนื่องในช่วงปรีซีซั่นล่าสุดโชลีลาเทพหลอกคาซีเมโร่กองกลางตัวเก่าของแมนยูก่อนซัดประตูขึ้นนำให้กับทีมได้แบบสวยๆ กาซีเมโร่ก็ถือเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับระดับโลกแต่ฤดูกาลที่แล้วฟอร์มแกออกทะเลไปหน่อยออกไปเยอะเหมือนกันทำให้แฟนๆเริ่มไม่แน่ใจว่าจะยังไหวอยู่ไหมกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนลิเวอร์พูลเองปีซีซั่นนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยกำลังปรับตัวเข้ากับโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตซึ่งยังไม่ได้ซื้อใครเพิ่มอีกด้วยแต่คาดกันว่าแกคงกำลังดูๆอยู่ว่าจะเสริมทัพตรงไหนบ้าง ฟาบิโอ คาร์วัลโยที่ฤดูกาลก่อนโดนปล่อยยืมตัวคงได้ใจโค้ชสล็อตไปเต็มๆหลังโชว์ฟอร์มเทพในช่วงปรีซีซั่นโดยยิงประตูชัยใส่อาร์เซนอลแถมล่าสุดก็มายิงใส่แมนยูอีก เจ้าตัวบอกว่าอยากอยู่กับทีมต่อไปฤดูกาลหน้าและผลงานปรีซีซั่นแบบนี้ก็คงการันตีในตำแหน่งได้เลยนะคาร์วัลโยยอมรับว่าการซ้อมกับโค้ชสล็อตนั้นต่างจากเดิมแต่ก็บอกว่าสนุกดีหลักๆบางอย่างก็ยังเหมือนเดิมแต่โค้ชอยากให้เราเล่นอีกแบบซึ่งเราก็ต้องปรับตัวกันไปถึงแม้คาร์วัลโยอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงในทีมของสล็อตแต่ฟอร์มแบบนี้ก็คงได้ลงเล่นบ่อยๆแน่แถมยังเป็นทีเด็ดที่ขาดเวลาเปลี่ยนตัวลงมาอีกด้วย โซบอสไลพักอุ่นเครื่องเจอแมนยูแค่ล้านะครับไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ โดมินิกโซบอสไลนะครับกองกลางพ่อรูปหล่อของลิเวอร์พูลไม่ได้มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สหรัฐอเมริกาทั้งทั้งที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรแต่โค้ชอาร์เนอร์สล็อตอยากให้เขาพักผ่อนไม่ให้ล้าจนเกินไปเพราะก่อนหน้านี้ก็ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับเรอัลเบติสและอาร์เซนอลมาแล้ว สล็อตบอกว่าพวกเราอยู่ในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นวันที่สิบสามโดมินิกลงซ้อมและลงเล่นทุกเกมเกมล่าสุดก็เพิ่งเตะไปอีกเมื่อสองวันก่อนผมคิดว่าเขาอาจจะล้าเล็กน้อยและเราก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะเราจะบินกลับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นั่นก็คือวันอังคารนี้นักเตะคนอื่นจะกลับมาสมทบดังนั้นเราจึงอยากให้ทุกคนพร้อมและไม่อยากจะเสี่ยงกับเขาในวันนี้คาดว่าโซบอสไลน์น่าจะกลับมาลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเกลือกับเซบีย่าหรือลาสพามาสที่แอนฟิลด์ส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้อยู่ในทีมเช่นเดียวกันแม้จะเดินทางมาสมทบกับทีมที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ตาม นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังขาดผู้เล่นอีกเจ็ดคนได้แก่ดาวินเยส ลุยดิอาร์ต อลิซงเบเกอร์ เทน อเล็กซานโน โจโกเมส เวอร์จิล ฟันไดและโคดี้กโปส่วนบ๊อบบี้คลาร์กบาดเจ็บนะฮะ เล่นดีหลายคนตัดเกตแข้งหงแดงเกมลิเวอร์พูลชนะแมนยูในฟุตบอลอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ฟอร์มดีทั้งตัวจริงและตัวสำรองลิเวอร์พูลของพวกเราครับถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อศูนย์ขาดมวยมันขี่ไซลวดมนวมันเตะเฮดในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องปิดฉากทัวร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแบบหล่อๆชนะสามเกมรวดเกมนี้สล็อตยังคงใช้ตัวจริงเป็นผู้เล่นระดับซีเนียร์หลายคนนะฮะและตอนครึ่งหลังก็ทยอยเอาบรรดาดาวรุ่งให้ลงไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เราไปดูกันหน่อยนะครับว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลของพวกเราที่ลงสนามในเกมนี้คะแนนความสามารถได้กันคนละเท่าไหร่กันบ้างนะครับสุดยอดอีหลีครับจวบ เริ่มต้นที่เควินเคเลเฮอร์ได้รับไปถึงแปดคะแนนเซฟจนมือแทบแตกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะปฏิเสธลูกยิงของเมสันเมาท์ถึงสองครั้งรวมถึงลูกของมาคัส แรชฟอร์ดและโทบี้โคลิเยอร์ตอนอยู่ครึ่งแรกบอกตามตรงว่าณตอนนี้เคลเฮอร์ลีนเกินกว่าที่จะนั่งเป็นมือสองแล้วนะฮะโคตรเหนียว คอนเนอร์บลัสลีย์แล้วไปเจ็ดคะแนนเล่นได้อย่างชันฉลาดและเต็มไปด้วยพละกำลังอันเหลือล้นประสานงานร่วมกับโมซาลาห์ทางฝั่งขวาสร้างโอกาสลุ้นทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมาก อิบไรมาโกนาเต้มีช็อตพยายามส่งบอลให้พื้นที่แดนกลางแต่โดนตัดเป็นเกมที่เรียกความฟิตสำหรับเขา จาเรลคอนซาได้รับไปหกคะแนนเล่นดีในบางจังหวะแต่ก็โดนมาคัสแรชฟอร์ดคุกคามไม่น้อย คอตาสซามิการ์ดได้รับไปเจ็ดคะแนนเติมเกมบุกทางฝั่งซ้ายอยู่ตลอดเวลาอ่านเกมได้ดีมีบล็อกลูกเปิดของแอรอนวานเปสกา ฮาวิเลียดได้รับไปเจ็ดคะแนนโดนจับมาเล่นเป็นนักเตะหมายเลขสิบคอยปั้นเกมต่อเนื่องซึ่งเจ้าตัวก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียว เกอร์ติสโจนได้รับไปเจ็ดคะแนนแม้ทำเสียบอลในเขตอันตรายแต่ก็ไม่ได้สูญเสียความมั่นใจไปพยายามลงมาล้วงบอลต่ำเพื่อทำเกมและก็ได้มีชื่อทำสกอร์จากลูกปาดเข้ามายิงโดยจากการเปิดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ไรอันกาเฟนแบกได้รับไปเจ็ดคะแนน แสดงให้เห็นถึงคลาสที่มีดีพอสมควรครอบครองบอลไปกับตัวได้ดีและเอาตัวรอดได้เก่ง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับไปแปดคะแนนปั่นป่วนแนวรับแมนยูได้ดีต่อเนื่องใช้ความเร็วเล่นงานดูสดชื่นฟิตปังเก็บเกมอุ่นเครื่องทั้งสามนัดของเขา ดิโก้โชต้าได้รับไปหกคะแนนยังไม่ค่อยดูฟิตเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีส่วนร่วมอยู่บ้าง ฟาบิโอคาวาโยได้รับไปถึงแปดคะแนนโชตสะในช็อตการทำประตูออกนำดูจะปรับตัวกับการยืนทางฝั่งซ้ายได้ดีขึ้นเยอะ ต่อไปเป็นตัวสำรองนะครับ วิเตสลาฟยารอดได้รับไปแปดคะแนนฝีไม้ลายมือการป้องกันประตูดีมากเซฟลูกยิงของสกอตแม็กโทมิเน่และปัดจังหวะสับไกของ เอธานวิสลีย์ได้อย่างยอดเยี่ยม เชฟฟานเดเบิร์กได้รับไปหกคะแนนลิเวอร์พูลได้ประโยชน์อย่างมากกับการใช้งานเขาในช่วงปรีซีซั่นโดยพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาดีพอที่อยู่กับทีมต่อ วาตารุเอนโดได้รับไปหกคะแนนลงมาเพื่อประคับประคองเด็กๆตอนที่สกอร์นำขาดไปแล้วเล่นง่ายจ่ายง่ายตามแบบฉบับของเขา ฮาบิบราได้รับไปเจ็ดคะแนนจังหวะแตะหลบใช้ความเร็วดูดีมีอนาคตกันเลยทีเดียว นัทเนียลฟิลิปได้รับไปหกคะแนนเกิดมีสกอร์บอร์ดตอนที่เติมขึ้นเกมบุกจังหวะเล่นลูกเตะมุม ไทเลอร์มอร์ตันได้รับไปหกคะแนน ดูเล่นง่ายๆนะครับไม่เสียเปรียบเมื่อต้องวัดกับผู้เล่นที่อายุไล่ๆกัน ลูกแชมเบอร์ได้รับไปหกคะแนน มักจะมองหาเทรนิโยนี่เพื่อเติมเกมทางฝั่งซ้ายสเตฟานบาเซติกได้รับไปเจ็ดคะแนนเต็มไปด้วยทักษะขอแค่ร่างกายฟิตเต็มร้อยกับพร้อมที่จะเบียดตัวจริงได้เลย ลูก้าสเตเฟนสันได้รับไปหกคะแนนเติมเกมทางฝั่งขวาได้ดีคอยประสานงานกับเบนดก และสุดท้ายเบนดกได้รับไปหกคะแนนพยายามใช้ความเร็วเล่นงานแบ็กแมนยู ครอบครองบอลกับตัวไว้ได้ดีมาก ไรอันกาเฟนแบกเปิดเผยสล็อตบอกกับเขาเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับบทบาทในฤดูกาลนี้ ไรอันกาเฟนแบกกลับมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับและได้ลงเล่นในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ในศึกแดงเดือดช่วงปรีซีซั่นและอาร์เนอ สล็อตได้บอกกับเขาเกี่ยวกับบทบาทที่จะได้รับในฤดูกาลนี้แล้ว กราเฟนแบร์กย้ายมาจากทางด้านไบเยิร์นมิวนิกสู่ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้มากนักอย่างไรก็ตามเขาก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงและสล็อตก็เชื่อว่าเขาจะสามารถพัฒนาและเป็นกำลังสำคัญของทีมลิเวอร์พูลได้กราเฟนแบร์กเปิดเผยว่าสล็อตพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวและบอกว่าต้องการให้เขาเล่นฟุตบอลมากขึ้นซึ่งสล็อตมีสไตล์การเล่นที่เน้นการครอบครองบอลซึ่งแตกต่างจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่เน้นการเล่นบอลเร็วกราเฟนแบร์กเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากระบบเยาวชนของอาแจ็กที่เน้นการครอบครองบอลเขาจึงน่าจะเข้ากับสไตล์การเล่นของสล็อตได้เป็นอย่างดีซึ่งน่าจะช่วยให้เขาสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างสม่ำเสมอในถิ่นแอนฟิลด์นะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สี่สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ